นี่แหละคนมีสัตย์มีศีล คนมีความ ซื่อสัตย์สุจริตสร้างจิตดวงนี้ให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง ถ้าจิตดวงนี้บริสุทธิ์ผุดผ่องอะไรดีหมดบรรดาพี่น้องทั้งหลายจากนั้นคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์เลิศเลอองค์ไหนถ้าท่านถึงคุณพระพุทธเจ้าแล้วหลวงปู่ฝั้นก็ดีอย่าลืมพุทโธนะ ว่า อืมใครก็บอกองค์ไหนก็องค์ไหนเถอะเพราะท่านเห็นแล้วคุณค่าอันนี้เลิศเลออันนี้มันพวกเรานี้อำนาจความโลภความขี้เกียจมักง่ายครอบครองอยู่มองไม่เห็นตัวนั้นพุทธะตัวจริงนะนี่เราจึงเตือนว่าเออจึงเตือนบรรดาพี่น้องทั้งหลายอย่าพากันประมาทชีวิตนี้เอาแน่นอนไม่ได้จากแล้วไม่มีอะไรนะสมบัติก็ไม่ให้ประมาทประมาทนะหามาแต่อย่าฟุ้งเฟ้อเห่ออย่าชุลุ่ยชุล่ายเกินไปอันนี้มันทำชีวิตให้เราอับเฉาเมื่ออับเฉาลงไปแล้วอืมใครจะไปพึ่งใครแต่เพื่อนคนอื่นเขาก็ดูแคลน ท่านจึงว่าอัตหิอัตโนนาโถนั่นตนแลเป็นที่พึ่งของตนร้อยเปอร์เซ็นต์ ทานอาหารก็ไม่มีใครแทนให้ได้นะรักขนาดไหนก็ไม่ได้นะตัวเองกินพริกเดียวเองก็เผ็ดเองนะนั่น พากันสวดใครทำกรรมันใดไว้ดีหรือชั่วเป็นบุญหรือเป็นบาปจะต้องได้เป็นทายาทได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปนั่น พากันคิดแก้ไขเจ้าเองแต่อย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจโอ้ยทำมามากแล้วจะทำไงอย่าไปคำนึงสิ่งนั้นผ่านไปแล้วตั้งตัวในปัจจุบันนี้ตั้งให้อยู่ในสัตย์ในศีลเป็นคนจริงซื่อสัตย์คนจริงนี้ทำอะไรสำเร็จหมดแต่ถ้าไม่มี ซื่อสัตย์เป็นคุณหนุนหลังชอบทำสิ่งที่เป็นโทษท่านจึงว่ากุศลละมูลมูลเหตุที่จะทำให้มนุษย์ตกต่ำคือทำกรรมที่ไม่ดี นี่แหละและเป็นเหตุให้ทุกข์ยากลำบากไม่มีสติไม่มีปัญญาเกิดมาแล้วแม้จะทำมาค้าขายหรือทำหน้าที่การงานอะไรก็ตามถ้าไม่คุณหนุนนำย่อมลดส่วน ถ้ามีบุญมีคุณหนุนจิตตัวนี้ทำอะไรเหม็นเทพบันดาลทำก็ใครจะไม่ทำงานใครจะไม่ลำบากแม้มีเงินมีทองก็ต้องคิดต้องอ่านไม่ลำบากแต่ผิดกันตรงที่ว่ากุศลเป็นพี่เลี้ยง จิตไม่จืดจางไม่แห้งแล้ง ท่านจึงว่าไม่ต้องเสียเงินเสียทองเลยยิ่งผู้พยายามรักษาศีลห้าให้สมบูรณ์นั้นแหละพวกเราจะสมหวังท่านจึงบอกว่าสีเลนะสุคติงยันตินั่น นี่หมายถึงสมบูรณ์แล้วนะ อืมอยู่ๆจะไม่สมบูรณ์ทีเดียวแล้วปลูกสวนทุเรียนรู้ ไม่ใช่ปลูกวันเดียวได้กินเลย อืมปลูกแล้วรักษาไว้มันใหญ่มันโตก็ถึงกาลเวลามันก็เป็นของมันจิตดวงนี้เหมือนกัน รักษาด้วยกุศลมูล คือสิ่งที่ดีที่ดีไม่มีโทษ นั่นแหละความซื่อสัตย์สุจริตที่ไม่มีโทษเกิดมาพบใดชาติใดจิตนี้จะมีแต่ความบริสุทธิ์ผุดผ่องมากขึ้นเท่าไรก็สูงขึ้นไปมากเท่าไรก็สูงขึ้นไปสูงจริงๆก็พอตัวแล้วนั่นว่านั่นแหละที่เลในบุติยันติ เมื่อสมบูรณ์เลย หมดทุกอย่างแล้วก้าวเข้าสู่แดนมรมสุขไม่มีวันแห้งแล้งไม่มีวันจืดจางไม่มีเฒ่ามีแก่นั่นพากันให้กันบำเพ็ญเราทุกวันทุกวันก่อนนอนก็บอกอย่าลืมจิตตัวนี้เราบังคับเอานะให้อยู่กับพุทโธพุทโธอย่างน้อยเท่าอายุจึงนอนจึงนอนใจเราก็จะค่อยขัดเกลาแก้ไขไปทุกวันทุกวันอย่าตั้งความหวังอะไรดังที่เทียบให้ฟังแล้วเหมือนปลูกทุเรียนอย่าไปดึงให้มันใหญ่เป็นโตไม่ได้ มันใหญ่ของมันเองดูแลรักษาจิตดวงนี้เหมือนกันอยู่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเป็นคนจริงพวกเราจะจะเกิดมาพบใดชาติใดก็จะได้รับแต่ความสุขความสมหวังดังที่ได้พูดมานี้กรุณานำไปยึดเป็นหลักจิตหลักใจพวกเราจะได้รับแต่ความสมหวังโดยทั่วกันทั้งนั้นพอ